ความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดตราด เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2568 กองป้องกันชายแดนที่ 501 ภูมิภาคทหารที่ 5 ส่งหนังสือตอบกลับข้อเสนอจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดอย่างเป็นทางการ หลังการประชุมระดับพื้นที่เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา โดยยอมรื้อถอนบ้านหนึ่งหลัง และแก้ไขคูสนามตามข้อเรียกร้อง แต่ปฏิเสธที่จะรื้อบ้านประชาชนอีกสองหลังในสวนยางพารา โดยระบุให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ในการพิจารณาเอกสารดังกล่าว ลงวันที่ 22 กันยายน 2568 และลงนามโดยพันเอกจันทร์บุญดี ผู้บังคับการกองป้องกันชายแดนที่ 501 ภูมิภาคทหารที่ 5 กองทัพกัมพูชา ส่งถึงนาวาเอกพริษฐ์วงศ์เพ็ญศรีผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด เพื่อตอบประเด็นจากการประชุมหารือ ระหว่างรองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 5 กัมพูชา และเสนาธิการป้องกันชายแดนจันทบุรี และตราดของไทย ณ จุดตรวจกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธิน 531 บ้านท่าเส้นจังหวัดตราด เนื้อหาในหนังสือระบุถึงข้อเสนอ 3 ข้อที่ฝ่ายไทยได้ยื่นต่อฝ่ายกัมพูชา และการพิจารณาตอบกลับของฝ่ายกัมพูชา ข้อเสนอที่ 1 ปัญหาบ้าน 5 หลัง ตรงโอพลุกดอม ตรงข้ามกับบ้านหนองรี ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด ไทยเสนอให้ฝ่ายกัมพูชารื้อถอนบ้านจำนวนสองหลังออกจากพื้นที่ดังกล่าว บริเวณพิกัด TU 50640-45701 เบื้องต้น ฝ่ายกัมพูชาเห็นชอบให้ทำการรื้อถอนบ้านจำนวนหนึ่งหลัง ตามข้อเสนอของฝ่ายไทยที่ให้รื้อสองหลัง ข้อเสนอที่ 2 ปัญหาแนวคูสนามของจุดตรวจตำรวจตระเวนชายแดน ช่องทางเจยจุมเนีย จอมมวย ตรงข้ามกับบ้านชำราก ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด ไทยเสนอให้ฝ่ายกัมพูชากลับคูสนามดังกล่าว เพื่อให้พื้นที่กลับสู่สภาพเดิม บริเวณพิกัด TU 51601-52015 กัมพูชาดำเนินการแก้ไขปรับปรุงด้านเทคนิคคูสนามของจุดตรวจดังกล่าว ตามข้อเสนอของฝ่ายไทย ข้อเสนอที่ 3 ปัญหาบ้านประชาชนสองหลังในสวนยางพารา จุดบ้านชำราก ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด ไทยเสนอให้ฝ่ายกัมพูชารื้อถอนบ้านทั้งสองหลัง บริเวณพิกัด TU 51745-52744 กัมพูชาปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว โดยให้เหตุผลว่าบ้านดังกล่าวเป็นของประชาชน และเนื่องจากปัญหาเขตแดนยังไม่มีความชัดเจน จึงเสนอให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC เพื่อพิจารณาแก้ไขในโอกาสต่อไป ในหนังสือทางการกัมพูชาระบุว่า ปัญหาที่ฝ่ายไทยเสนอ ล้วนเป็นปัญหาเก่าที่ยังคั่งค้าง และเนื่องจากรัฐบาลทั้งสองประเทศ ได้จัดตั้งคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ขึ้นมาแล้ว ดังนั้นปัญหาที่ยังไม่มีความชัดเจน จึงสมควรให้เป็นหน้าที่ของ JBC เป็นผู้แก้ไขตามกฎหมายของทั้งสองประเทศ ทั้งนี้เอกสารยังได้ย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ ที่มีการติดต่อประสานงานกันอย่างใกล้ชิด และร่วมมือแก้ไขปัญหาโดยยึดหลักสันติวิธีมาโดยตลอด โดยหนังสือฉบับนี้ได้ถูกส่งต่อให้กับผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรี และตราดได้รับทราบต่อไป ล่าสุด Facebook ของคุณวาสนานานอ้วมได้โพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ล่าสุดที่บ้านชำราก โดยระบุว่าทหารเรือนาวิกโยธินฝ่าดงทุ่นระเบิด เข้าเคลียร์พื้นที่บ้านชำราก วางกำลังยึดพื้นที่พร้อมรื้อบ้าน3หลัง ฐานทหารเขมร บิ๊กแมว บิ๊กเฟื่องจับมือสั่งลุยผบ.ต้นจัดให้ยึดคืนแผ่นดินไทย #กกลกปชต.พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ และพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่ จับมือสั่งลุย มอบหมายให้พลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เข้าเคลียร์พื้นที่ชายแดนบ้านชำราก อันเป็นอธิปไตยของไทย โดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด จึงได้ผลักดันกองกำลังกัมพูชาออกจากพื้นที่บริเวณตรงข้ามบ้านหนองรีตำบลชำรากไม่มีกำลังฝ่ายกัมพูชาวางกำลังแล้ว ทั้งนี้ผลจากการปฏิบัติบรรลุเป้าหมายสำคัญคือ สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างทั้ง3หลังลงได้อย่างสิ้นเชิง ที่สำคัญที่สุดคือ สามารถผลักดันกำลังฝ่ายตรงข้ามให้ออกจากพื้นที่รุกล้ำได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ